อันนี้เราก็ใช้กาว อีพ็อกซี่ เอ บี นะครับมาเพาะไม้นะครับ ก็ มาเพาะตัวปั้นลมนะครับ ตัวเหงา หน้าจั่วหลังคาทรงไทยนะก็นี้ก็ เราก็ผสมพอประมาณนะครับ พอใช้ก่อนสักทีนึงครับแล้วหมดเราค่อยผสมใหม่ครับหรือว่าถ้าถ้าช้าเกินไปมันจะแข็งนะครับ มันจะ ป้ายไม่ค่อยออกมันจะเหนียวมากนะครับ อันนี้ใช้ดีมากครับ ใช้ยาเรือต่อไม้เพาะไม้ดีมากครับ อันนี้ก็ เลือกเลือกใช้เอานะครับ มันก็จะเพาะไม้ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดเป็นงานเฟอร์นิเจอร์มันก็คงไม่เหมาะนะครับเราต้องคอยดูนะเพราะว่าเนื้อ อ่าอันนี้ผมก็จะใส่ฝุ่นหน่อยนะครับ ใส่ฝุ่นเพื่อที่จะ ปรับสีนะครับ ให้ผสมผสมสีเป็นเป็นฝุ่นแดงเหลืองดำนะครับ ผมผสมผสมไว้นะครับ ให้มันใกล้ๆกับเนื้อไม้สักครับ เนื้อไม้ที่เราจะต้องใช้ต้องโป๊นะ เพราะว่าเวลาผสมเวลาทาโป๊ไปแล้วเนี่ยสีจะได้ไม่โดดออกจากกันนะครับ อันนี้ก็มันจะคล้ายๆไม้สักเลยนะครับ เป็นสีฝุ่นนะครับ ผสม ก็จะมีอันนี้ก็จะมีตัว เดือยนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ ทำไว้ตัดไว้ประมาณเจ็ดเซนครับ แล้วก็ ทากาวครับ แล้วก็อัดอัดเข้าไปครับ แบบนี้ครับ เป็นเดือย เราเจาะรูไว้รอแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ใส่ใส่เดือยนะครับ ทากาวให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วต้องทาสองฝั่งนะครับ ถ้าทาฝั่งเดียวมันอาจจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทาให้ติด บี้กาวเนี่ยทากาวแรงๆกดแรงๆกับเนื้อไม้นะครับ ให้กาวมันติดกับเนื้อไม้อีกด้านนะครับ มันถึงจะอยู่นะครับทำไมงั้นไม่อยู่นะครับ ถ้าทากาวไปฝั่งเดียวแล้วอันนี้ไปอัดคือไม่อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นกาวที่ที่เหนียวแข็งมากนะครับ มันต้องใช้แรงกดเยอะ พอเราทาเสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าหากันเลยครับ ประกอบตัวเหงาใส่ปั้นลมนะครับ ตัวนี้เป็นปั้นลมหลังคาทรงไทยนะครับ อันนี้แล้วก็ยึดตะปูไว้นะครับ ยึดตะปูไว้ก็ใช้แคมหนีบแล้วก็หนีบแคมเข้าหากันอีกที ให้งานหนีบเข้าหากันอีกทีนึงนะครับ ก็ มันจะได้แน่นขึ้นนะครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็ต่อตะปู ยึดยึดไม้ไว้นะครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดตามให้ด้วยนะครับผมก็ยังมีงานทรงไทยที่ผมขึ้นใหม่แบบนี้ผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อัดกาว